ครับนี่ก็เป็นงานเรียงหินนะครับโดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ นี่เป็นหินส้มนะครับ เป็นงานก่อแปะนะครับ ความสูงที่นั่งร้านนะครับ สี่ชั้นนะครับ นี่นะครับ สนใจติดต่อสอบถามนะครับที่เบอร์โทรศูนย์แปดสามศูนย์ศูนย์ห้าแปดห้าหนึ่งห้านะครับช่างนุพัทยานะครับ
ต้าต้าเอียงพี่ด้วยนะ อันไหนแค่มึงหยิบมาผมได้หมดนะ
ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ สนใจติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ครับขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ